สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอารมณ์ขำอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปพบกับคุณหมอ กับคนไข้ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ คือสามีดิฉันนะคะไม่สบายปวดท้องหนักมากค่ะ มีไข้ด้วยนะคะ สงสัยเป็นไส้ติ่งอักเสบแน่ๆเลยค่ะ หมอไม่เข้าใจหมอไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าหมอผ่าตัดไส้ติ่งให้สามีคุณไป เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วคนเราก็มีไส้ติ่งได้แค่อันเดียวนะคะ มีไม่ถึง2อันนะคะ แต่คนเราไม่จำเป็นต้องมีสามีแค่คนเดียวหรอก